น้องภูผาครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อากาศร้อนๆก็นั่งเล่นในบ้านนะลูกเนาะ
Oh no!
ยังไงลูก สู้ๆลูกฝึกต้องฝึก ต้องคานนะลูกต้องคานนะต้องคานนะเย้เย้เห็นกล้องแล้ว เห็นกล้องแล้วสู้กล้องมากเลยลูกเรา อะ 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 สู้ครับสู้หนึ่งอึ๊บฮะ คานมาหาพ่อมาหนึ่งสอง สู้ลูกสู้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  สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม สู้สู้สู้มาหาพ่อมา มาถึงมือพ่อเนี่ย พ่อให้เลย20 บาท ซื้อขนมให้กินมาขยับมาโอ้ ผมจะกำลังจะยืนแล้วครับผม น้องภูผา7 เดือนแล้วกำลังจะยืนแล้ว อายะ มาขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อยนะขอมือหน่อยแล้ว ขยับมาพ่อมา น่ารักมากเลยถึงแล้ว ขอมือหน่อย ช็อตนี้ได้ใจมากเลยลูก วันนี้เราจะไปเที่ยวบิ๊กซีเนาะ พ่อจะพาภูผาไปเที่ยวบิ๊กซีไปเล่น อัพ อึบอึบอึบ สู้ลูกสู้สู้สู้เอ้ยเย่เย่ ผมเด็กชายณัฐพัฒน์ ลายทองอายุ7เดือน nickname น้องภูผาหรือปูป้า หรือโอป้า <laughs> หรือโอป้า โอป้าสุดหล่อใช่ไหมลูก วันนี้อากาศร้อนนะลูกเนาะเล่นมินิไปก่อนนะ พ่อเปิดแอร์ให้แล้ว29องศาเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวสายๆเราไปเล่นบิ๊กซีกัน เราจะไปถ่ายคลิปที่บิ๊กซี หรือจะไปกิน KFC ลูกไปไหม ไปไหมครับมา ขอมือหน่อย มาหาพ่อมา น้องภูผามาหาพ่อมาครับ มาก็ละก็ละ ขอมือหน่อย นี่อะไรนี่อะไร 1 2 3 4 5ใจ ใจ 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 มา ลูก หาพ่อมาขยับมาแล้ว มาถ้าคานมาหาพ่อได้อะพ่อให้ไปเลย1,000ให้แม่เอาไปซื้อนมให้ซื้อนม เอาร้องแล้วร้องแล้วเจ็บแล้วลูกเจ็บแล้วลูกเจ็บแล้ว จ้าเอ๋มาพ่อมา อึบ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  โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ